ก็คือเครื่องอบข้าวแต๋นด้วยพลังงานแสงค่ะ ซึ่งถ้าจะพูดถึงข้าวแต๋นนะคะข้าวแต๋นนะคะก็คือขนมโบราณของทางภาคเหนือนะคะ
ถ้าหยุดก็กดหยุด แบตชาร์จอยู่ตรงตรงตรงกาแฟ
ข้าวแต๋นนะคะมีวิธีการทำที่ไม่มากมายเลยค่ะแต่ว่าใช้เวลาในการทำนะคะนานค่ะเพราะว่าในการตากธรรมดานะคะต้องใช้เวลานานถึงสามวันเลยค่ะ และข้าวแต๋นนะคะถูกใช้กันอย่างแพร่หลายค่ะอย่างเทศกาลต่างๆสงกรานต์ลอยกระทงนะคะซึ่งถ้าสมมุติว่าการผลิตล่าช้าก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดค่ะ เป็นสาเหตุที่เรานึกคิดทำเครื่องนี้ขึ้นมาค่ะเนื่องจุดประสงค์ของเรานะคะก็คือการพัฒนาประสิทธิภาพของเครื่องให้ดีที่สุด การ ลดระยะเวลาในการทำเครื่องเออในการผลิตข้าวแต๋นขออภัยค่ะ แล้วก็การ ทำข้าวแต๋นให้มีความสะอาดถูกหลักอนามัย แล้วก็ แล้วก็ เครื่องของเรานะคะสามารถใช้ได้ทั้งแสงอาทิตย์ แล้วก็แสงแดดนะคะ แล้วก็ส่วนอย่างสุดท้ายนะคะ การ
เดี๋ยวแสงอาทิตย์กับแสงแดดต่างกันยังไง
ออกแบบ ขออภัยค่ะ แสงอาทิตย์และก็แสงจากหลอดไฟค่ะ
โอเค
แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ คือเครื่องของเรานะคะ ออกแบบในการใช้งานได้สะดวกง่ายต่อกลุ่มแม่บ้านนะคะ แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายค่ะ
โดยต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงหลักการทำงานและองค์ประกอบสำคัญของเครื่องค่ะ โดยหลักๆแล้วนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยค่ะจะมีองค์ประกอบสำคัญอยู่สี่ส่วนค่ะ คืออย่างแรกนะคะ เราจะเริ่มจากขาตั้งกระจก แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ฝาครอบค่ะ โดยเราจะเริ่มอธิบายที่ขาตั้งของเครื่องนะคะ เพราะขาตั้งของเครื่องมีความสำคัญตรงที่ว่าเราสามารถยกตัวเครื่องขึ้นมาให้ลอยบนอากาศได้ค่ะ หมายถึงว่าให้เขายันขึ้นมานะคะ
โอ้โห โอเค
แล้วทีนี้นะคะเพื่อที่ว่าเราจะ ทำให้ตัวเครื่องรับแสงแดดจากที่สูงได้ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ตัวเครื่องของเราจะทำด้วยสแตนเลสค่ะ เพื่อที่ว่าสแตนเลสมีคุณสมบัตินำความร้อนนะคะ แล้วภายในตัวเครื่องเนี่ยค่ะ เราจะมีพัดลมค่ะ เพื่อที่จะเป่าอากาศ ความร้อนให้อยู่ภายในเครื่องโดยทั่วไปค่ะ และเราจะมีหลอดไฟที่ใช้ในเวลาตอนกลางคืนนะคะ อยู่สี่หลอดค่ะ คือตอนแรกนะคะ เราจะมีหลอดไฟอยู่ข้างบนอยู่สองหลอดค่ะ และเราจะมีภายในเครื่องเพื่ออีกสองหลอดค่ะ คือหนึ่งหลอดที่เราจะใช้ต่อหนึ่งฐานนะคะ ซึ่งหลอดหนึ่งจะมีกำลังไฟอยู่หนึ่งร้อยวัตต์ค่ะ
ค่ะต่อไปก็จะเป็นฝาครอบเครื่องนะคะ ตัวฝาเนี่ยของจะเป็นตัวรับแสงแดดค่ะพอแดดลงมาก็จะเกิดการกระจายกระเจิงแสงไปรอบๆทิศทางใช่ไหมคะเราก็เลยนำกระจกมาล้อมไว้ทั้งสี่ด้านค่ะเพื่อเป็นตัวรับแสง เมื่อแสงตกลงมาเนี่ยก็จะแสงก็จะสะท้อนขึ้นไปภายในฝาครอบเครื่องค่ะ แล้วก็สะท้อนกลับลงมายังข้าวแต๋นนะคะ
ถ้าไม่มีเลยอะจะรับโดยตรง
ก็
คือว่า
สแตนเลสมันสะท้อนแสง
ทำไมต้องทำให้มันซับซ้อน
คือว่าที่เราเพราะว่าถ้ารับโดยตรงใช่ไหมคะ
ครับ
จุดประสงค์ของเราก็คือทำให้มันประหยัดพื้นที่เนี่ยค่ะถ้ารับโดยตรงใช่ไหมคะมัน
ฝาธรรมดาความสะอาดความสะอาด
คือเรื่องความสะอาดค่ะถ้าดูถ้าเราเทียบจากเราก็ไปดูชาวบ้านเขาทำปกติใช่ไหมคะ คือเขาก็แค่เอาสารไม้ไผ่ วางวางวาง
ครับ
แล้วก็วางกลางแดดเนี่ยค่ะ
ครับ
คือเราก็เข้าใจว่ามันง่ายแล้วมันได้รับแสงโดยตรงแต่ว่าของเราคือของเราทำสองชั้นนะคะความถี่ก็แล้วแต่ว่าเราจะวางข้าวแตนถี่ได้แค่ไหนแล้วก็ ที่เราทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะสะท้อนแสงได้ตรงๆเลยอะค่ะถ้าถ้าเราตากธรรมดาถ้าเราแบบไม่มีเวลาใช่ไหมคะ พอแสงมันลับลาไปเราก็ไม่รู้อะค่ะพอแสงลับลาไปเราก็ส่วนที่โดนก็โดนส่วนที่ไม่โดนก็ไม่โดนแต่ของเราสามารถรับได้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ส่วนฐานนะคะเพื่อความสะดวกในการใช้เราก็สามารถเข้าออกได้พอกลุ่มแม่บ้านถอดมาใช้วางเสร็จใส่เข้าไปแค่นี้ค่ะ
โดยต่อไปนะคะจะเป็นตอนกลางคืนค่ะ ที่เราตอบคำถามเมื่อกี้ว่าทำไมเราต้องมีฝาค่ะ เพราะฝาเราสามารถถอดขาตั้งตัวนี้ออกได้ค่ะ แล้วฝาเราก็จะ กลับมาครอบเครื่องค่ะ แล้วเราก็จะเก็บกระจกเข้าไปทุกด้านค่ะ แล้วในเวลาตอนกลางคืนเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตั้งขาโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วก็พับได้ค่ะ เพราะข้างล่างมีล้ออยู่ค่ะ เพื่อ เพื่อความสะดวกค่ะ
ค่ะเมื่อตอนถ้าสมมุติว่าฝนตกใช่ไหมคะ
เอาต่อครับ
อ่าถ้าเวลาฝนตกใช่ไหมคะ การใช้ การใช้แสงจากหลอดไฟนะคะก็คือการพับกระจกทั้งสี่ด้านแล้วก็ตรงนี้มีน็อตยึดสามารถเลื่อนลงได้ค่ะ แล้วเราก็ แล้วเราก็นำสายไฟไปเสียบปลั๊กค่ะ และเสร็จแล้วแสงมันก็จะอบอวลอยู่ในนี้ค่ะเพราะว่าเราปิดไม่กั้นไม่ให้แสงออกไปด้านนอกอะค่ะ
แล้วเรามีพัดลมด้วยค่ะ เพราะว่าพัดลมนี่จะช่วยพาความร้อนให้ทั่วข้าวแตนค่ะ เพราะว่าไม่งั้นข้าวแตนเราความร้อนจากด้านเดียวใช่ไหมคะสีของข้าวแตนจะไม่นวลค่ะ และจะไม่สวยค่ะ และดูจะไม่น่าทานค่ะ และจะใช้ไม่ได้ค่ะ
คือเครื่องของเราแบบผลิตมาเพื่อการใช้งานจริงๆอะค่ะเพื่อการสะดวกใช้จริง
ทำทำไมตรงนี้ไม่ไม่มีปิดกันแมลงด้วยครับ
อ๋อที่จริงที่จริงในแบบของเรามีปิดค่ะแต่ว่าแต่ว่าพอดีเรา
วันนี้ไม่จริง
ไม่ค่ะเราสั่งช่างไปแล้วค่ะ
โอเค
เราสั่งช่างไปแล้วแต่ช่างเขาบอกว่าเขาทำให้ไม่ได้อะค่ะเขาก็เลยทำมันเป็นอย่างนี้พวกหนูก็ ก็จำใจอะค่ะ
ก็จำใจ
ก็คือเขาทำให้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าตัวเครื่องมันก็ซับซ้อนพอสมควรนะคะคือพวกพวกหนูก็อยากจะทำเองนะคะแต่พอดีงานช่างที่โรงเรียนเขามีอุปกรณ์ไม่ครบพร้อมค่ะเพราะว่าไอ้ตัวเครื่องนี้ถ้าจะทำก็ต้องไปร้านที่มีเครื่องดัด สำหรับโลหะโดยเฉพาะอะค่ะ
แล้ว
ค่ะอบให้แห้งค่ะ เพราะว่าถ้าการใช้ปัจจุบันถ้าถ้าถ้าสมมติว่าชาวบ้านเขาใช้จริงๆเขาอบสามวันนะคะ ใช้ใช้ตากสามวันแต่ของเราถ้าแดดแรงๆก็หกถึงแปดชั่วโมงก็แห้งสนิทสามารถทอดแล้วก็ขายได้ค่ะ เพราะว่าพวกหนูจุดประสงค์ก็คืออยากให้ส่งอยากให้ผลิตทันต่อความต้องการของตลาดนะคะ
ก็ถ้ากลางคืนนี่จะใช้ไฟ
ค่ะ ถ้าสมมติว่าเรารีบผลิตนะคะก็ใช้ไฟ
ถ้ากลางคืนใช้ไฟอบถ้ากลางวันใช้แสงแดด
แล้วก็จากการที่เราศึกษา สำรวจแล้วก็ทดลองมานะคะ หมู่บ้านมอญนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการตากข้าวแตนเนี่ยค่ะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าใช้เครื่องของเรานะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ หก ชั่วโมง
ค่ะตากแบบธรรมดาเลยค่ะ
ก็คือของวันนะคะ
แล้วก็หมู่บ้านดอนแก้วนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการตากข้าวแตน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน
อันนี้คือไปลองแล้วให้เขาลองใช้แล้ว
ค่ะ ทดลองแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ถ้าใช้เครื่องของเราก็จะระยะเวลาประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าที่ชุมชนของสันกำแพงอะค่ะ เขาจะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงอะค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องของเราก็ประมาณ แปด ชั่วโมง
แต่สี่แปดชั่วโมงคือเขาไม่ได้ใช้ไฟช่วยเลยใช้แสงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แสงแดดธรรมดาเลยค่ะ
แต่ช่วงเวลานี้เราจะนับตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นแค่นั้นนะคะ
ต้องคือเนี่ยคนทำข้าวเนี่ยมันต้องมาจากตีสี่ตีห้า มานั่งปั้นปั้นกดกดกดแบบแล้วก็เอาตาก
แต่เครื่องของเราดีอยู่ที่ว่าเรามีแม่พิมพ์ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเรามาปั้นใช่ไหมคะมันใหญ่อะค่ะ แล้วมันจะกินไม่พอ ไม่ค่ะของเราจะเป็นสแตนเลสค่ะอย่างดี
ค่ะ
เราใช้แค่สองนิ้วเพื่อที่ว่าให้ข้าวแตนพอดีค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านทำผิดใช้ท่อกด
เพราะว่าถ้าหนูไปดูชาวบ้านเขาใช้เขาใช้เป็นท่อ พี วี ซี
ใช่
อะค่ะ
เขากดใช้ท่อจริงวางแล้วกดแล้วก็
ค่ะหนูก็คือท่อ พี วี ซี มันก็ดีนะคะ แต่ว่าคือถ้าพูดหนูก็ว่ามันแปดเปื้อนค่ะ ค่ะ มันไม่เหมาะใช้กับ
ไม่หมอเขาห้ามใช้เลยแหละ พี วี ซี
ใช่ค่ะ
ใช้สเตนเลส
ส่วนด้านหน้านี้ก็เป็นข้าวแตนที่ทำจากเครื่องเราค่ะ อันนี้ อันนี้มาจากตัวแทนแม่บ้านจากสันกำแพงค่ะ เขาก็ทำให้แล้วพวกหนูก็มาทำแพ็กเกจแพ็คค่ะ
นี่สั่งกี่วันแล้วเนี่ย
นี่ค่ะ
กระจกกระจก
จะเป็นท่อแม่พิมพ์ของสแตนเลสนะคะ
กระจกไว้
ไปถ่ายท่อแม่พิมพ์หน่อย
กระจกไว้สะท้อนแสง
แสง
ค่ะ
พี่โบยืนอยู่ใกล้ๆมันก็จะร้อนทันทีเลย แต่เวลาตาก
แหม แหมช่างว่า
นี่นี่เรียกว่า
เวลาพูดอะไรไม่ค่อยส่องกระจกอะ ถ้ามันผมเยอะไม่ว่าเลยนะ
เอาอันนี้ออก
ใส่ค่ะ
เวลาตากแดดเนี่ยนะใส่นี้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องแดดมันเฉพาะนี้
เขา
คือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่มันมันจะสะท้อนไม่ได้สองชั้นนะคะ คือว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่ใช่ไหมคะ มันก็โดนแต่ด้านบน แล้วมันก็ออกไปแต่ว่าของเราเราใส่สองชั้นนะคะ เพื่อว่าเราจะได้ผลิตได้ครั้งละมากๆ
ขอขอยืมน้องมาวางเรียงแล้วถ่าย
ค่ะแล้วแต่ถ้าสมมติว่าเราใส่นี้มันกระทบลงมา แล้วข้างในก็มีพัดลมเป่านะคะแต่ถ้ามันไม่มีแสงที่เข้ามาก็จะกระเจิงออกไปอะค่ะ มันก็ตกกระทบ
ลมแสงลมแสง
คือว่า
ลมแสง
มันเด้งขึ้นนี่
อันนี้มีหลายความหนา
ลงนี่หรือว่ามันเด้งขึ้นอีกมันก็ไปลงนั้นขึ้นนี้ขึ้นนั้นลงนี้มันก็อยู่แต่ในนี้แหละค่ะ
ขึ้นนั้นลงนี้ขึ้นนั้นลงนี้
น้องเขาสร้างจุดสะท้อน
ถ้าน้องเป็นความร้อนเนี่ย คืออันนี้เราทำเครื่องนี้เราอยากได้ความร้อน
ค่ะ
ถ้าน้องเป็นความร้อนเนี่ยน้องจะไปทางไหน
ไปทางไหนคืออะไร
ถ้าน้องเป็นความร้อน
ถ้าสมมติว่าตัวเองเป็นความร้อนเนี่ย
อ๋อ
จะวิ่งไปทางไหน สมมติลงมานี่เด้งมานี่แล้ววิ่งไปทางไหน
ขึ้นนี่
เอาความร้อนนะไม่ใช่แสง
ถ้าถ้าความร้อนก็ต้องลงนี่อย่างเดียวเลยค่ะ แต่เราจะมีพัดลมค่ะ มันก็เลยพัดความร้อนของเราค่ะ เราเราถ้าถ้าเป็นเราเราก็ลงมา
มีพัดลมด้วย
เออ
คือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่พัดลมมันลงมาแล้วมันก็หายไป แต่พัดลมจะเป็นตัวช่วยกระจายความร้อน ถ้าเราเป็นตัวความร้อนเราก็จะลอยไปกับลมที่พัดลมเป่ามา แล้วมันก็จะทั่วค่ะ ลมด้วยค่ะ
อยู่ตรงไหน
พัดลมพัดลมของเราเป็นประมาณพัดลมคอมอะค่ะอันเล็กๆใช้ไฟไม่มาก
ตรงสองจุดตรงกลางนี่เหรอตรงไหน
สองข้างค่ะแต่เข้ามาเข้ามาแล้วก็เอาไอ้น้ำ
ความร้อนมันจะลอยข้างบน อันที่หนึ่งแผ่นที่ตรงมันไปเลย อันที่สองความร้อนที่มันโดนสะท้อนมาเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็โดนพัดลมน้องไปใช่ป่ะส่วนหนึ่งก็ออกไป อันนี้คือความร้อนนะ นะครับแต่ ตอนแรกนึกว่าเอาที่ออกเวลาตาก
ไม่ได้ออกด้วย ไม่ออก
ยังสงสัยคุณหรอก
ก็มันดูดแสง แต่ว่ามันน่าจะทาสีนะ
คือถ้า
เป็นสีดำรอง
ที่หนูคิดไว้นะคะที่หนูไม่ทาสีอะค่ะเพราะว่าถ้าทาสีดำแล้วถ้าเกิดโดนความร้อนแล้วสีละลายล่ะคะ
มันใช้กับอาหารนะคะพวกหนูเลยไม่อยากให้มันมี
ทาข้างนอกไม่ได้ทาข้างใน
ดำนั้นไม่ใช่ประเด็นมากเท่าไหร่ แต่แต่ในกรณีที่ เราเอาไปตากแดดเนี่ยเราอยากได้ก็คือ ความร้อนที่มากับแสงตรงถูกไหมฮะ ทีนี้พอแสงตรงมันกระทบวัตถุ ก็เป็นสภาพเป็นคลื่นสั้นถูกไหม อินฟราเรด ทีนี้เนี่ยพอความร้อนที่มันที่มันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันไปหมดเลยไง
มันไม่เข้า
ถ้าถ้าทำดีๆเนี่ย พี่ว่าสามชั่วโมงก็แห้ง ได้ได้ยิน
ขอบคุณค่ะ
แต่ทำยังไงอะทำดีๆอะ
ก็ปิดปิดไม่ให้มัน
ปิดเลย
มันเป็นกระจกอันนี้ก็เป็นกระจกอะไรเงี้ย
ไม่ใช่กระจกนี่แพงกว่า
ไม่เป็นเป็นกระจกแล้วก็ไอเนี้ยไม่ต้องเป็นสแตนเลสหรอก
กระจกใสเหมือนกัน
เพราะยังถามอยู่ว่าที่ที่เราแบบใช้สแตนเลสเพราะว่าอะไร
คือที่จริงถ้าเราอยากลดต้นทุนเราจะใช้อลูมิเนียมก็ได้ค่ะ แต่ว่าอลูมิเนียมมันเปราะบางค่ะ มันจะไม่ทนต่อการใช้งานหรือถ้าสมมติว่าแม่บ้านใช้ยกเข้ายกออกเคลื่อนย้ายหนูกลัวมันจะบุบสลายอะค่ะกลัวมันจะบุบกลัวมันจะพังอะค่ะ ก็เลยใช้เป็นสแตนเลสเพราะว่ามันก็แข็งแรงกว่าค่ะ
เป็นเหล็กก็ได้ เพราะว่าเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยอาหารเราไม่ได้สัมผัสกับตัวนี้ไงใช่ไหม
อย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยเราก็ใช้อลูมิเนียมเหล็กลวดมันไม่เป็นสแตนเลสหรอก อลูมิเนียมก็มีหลายเกรด
ทีนี้ครับ หลอดไฟเนี่ย คือ ถ้าถ้าจะใช้หลอดไฟ เพื่อที่จะให้ความร้อนเนี่ย
มันต้องต่ำกว่านี้
ติดติดแบบเนี้ยดีกว่า ติดแบบอันล่าง
ใช่อันนั้นมันสูงไป
ทีนี้ทีนี้ถ้าแต่ถ้าจะเอาแบบเนี้ยแต่ถ้าจะเอาแบบเนี้ยนะครับหนึ่งน้องต้อง อันนี้พูดถึงใช้กับหลอดไฟนะที่ตัวไม่เกี่ยว หนึ่งน้องต้องไม่เจอหลอดถูกไหมไม่ให้ความร้อนที่ที่ได้จากหลอด มันลอยออกไปนะครับอันที่สองเนี่ยสแตนเลสน้องต้องเงา เพราะอะไรเพราะน้องต้องการแสงสะท้อนที่คือหลอดมันกลมเนี้ยเวลากระแสงมันกระจายเนี่ยมันกระจายไปทิศทางถูกป่ะแต่ทีนี้เราอยากจะได้แสงให้มันมาลงตรงนี้ถูกป่ะเพราะฉะนั้นไอ้แสงที่มันออกไปข้างๆหรือมันออกไปข้างบนน่ะจะต้องเก็บลงมาให้หมด
คือที่จริงพวกหนูก็จะใช้เป็น
อ่า เหมือนเหมือนไอ้ reflect reflect ไอ้ไอ้โคมอ่ะ
ที่จริงพวกหนูจะใช้เป็นสแตนเลสเงาค่ะ แต่ว่าพอดูต้นทุนแล้วสแตนเลสเงาแพงกว่าเยอะค่ะ
หรือหรือไม่อย่างนี้
แพงมากค่ะ
ไอ้โคมที่เป็นกรวยอย่างเงี้ย เนี่ยพอหลอดใส่อยู่ในเนี้ยเคยเห็นปะ ที่มันเป็นกรวยคว่ำอ่ะ
อ๋อค่ะ
อ่า อย่างนี้ก็ได้
คือมันจะได้แสงไม่ต้องกระจายออกไปทาง่ไหน
ใช เราเก็บหมด
ไม่เราเราไม่เข้าใจว่า
อ่า
มันจะร้อนขนาด
เออ
คุ้มค่า
คือเรา
คุ้มค่า
ไฟ
ทดลอง
หลอดไหม
ที่ใส่เหรอ
เราทดลองวัดอุณหภูมินะคะ ถ้าเป็นแสงแดดธรรมดานะคะ ถ้าแสงแดดธรรมดามัน
backup ไงนี่มัน backup
มันจะได้ประมาณมัน
ต้นฝน
อุณหภูมิประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบองศาค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้หลอดนะคะ
ครับ อือฮะ เป็นหลอด
มันอุณหภูมิมันจะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สี่สิบถึงห้าสิบองศาค่ะ
ที่ที่บอกว่าตอนเนี้ยรอบนึงเราใช้แดดเนี่ยหกชั่วโมงไงเสร็จใช่ไหม
ถ้าแดดแรงค่ะ
ถ้าแดดแรงแล้วถ้าแดดไม่แรงแล้วกลัวว่ากลางคืนมีปัญหา
ถ้าแดด ถ้าแดดไม่แรง ถ้าสมมติว่าแดดไม่แรงก็จะประมาณแปดถึงสิบอะค่ะ
ก็คือวันเดียวไม่แห้ง กลางคืนต้องมาใช้โคมไฟช่วย
แห้งค่ะ คือ
แห้งไหม
ระยะ ก็ เจ็ดโมงเช้าถ้านับจากหกโมงเช้านะคะเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าสิบโมงสิบเอ็ดสิบสองสาม สี่ห้ หก
หกโมงจบแล้ว
คือพวกหนู
แดดจะแรงช่วงสิบโมง
ก็คืออย่างที่บอกค่ะ
นี่เวลาตากแดดที่ว่า
ถึงบ่ายสองชั่วโมงบ่ายสี่โมง
เด็กก็ร้อนร้อน
ใช่ค่ะ
ร้อนร้อนกว่า
อ๋อแสดงว่าพี่โบไม่ต้องให้เขาใส่กลวยแล้วพอไอ้นี่เขาปิด
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตอนช่วงเมษาหรือช่วงฤดูร้อน
เขาเอาตรงนี้ลงมาปิด
เจ็ดโมงเช้าก็
อันนั้นแป๊บเดียวได้
เจ็ดโมงเช้าก็แรงเกือค่ะ
แล้วเวลาตากแดดก็ตากอย่างนี้เหรอ เขาไม่ออก
ตากแดดตากแดดต้องตากอย่างนี้ค่ะเพราะไม่งั้น
ตากอย่างนี้เหรอ
ถ้าแสงจับมันจะเข้าไปสู่ตรงนี้ไม่ได้
รอ
เพราะถ้าสมมุติว่าเราดูเรื่องความสะอาดด้วยแล้วใช่ไหมคะเรื่องความสะอาดด้วยแล้วถ้าสมมติว่าใช่ค่ะถ้าสมมติว่าตรงนี้ของเราเป็นมุ้งลวดใช่ไหมคะ
กะว่าให้มันเด้งนิ่ง
ถ้าสมมติว่าเราเอาอันนี้ออกไปเราก็เหมือนตาก
แล้วไปเด้งนี่อีกที
ธรรมดาค่ะเพราะฝุ่นก็ลงเหมือนเดิมอะไรก็ลงเหมือนเดิมอะค่ะ
แล้วค่อยลงมาอีกที
นั่นก็แปลว่าหลักพวกความสะอาดเรา
แล้ว พี่บอลบอกว่า
เคยเคยเปรียบเทียบไหมว่าใส่
ก็ไม่ได้อะค่ะ
เปลี่ยนเป็นกระจก ลงไม่ได้แน่นอน
เปรียบเทียบเปรียบเทียบว่าอะไรคะขอคำถามชัด
น้ำเขาลงไม่ได้
ใส่ใส่อันนี้กับไม่ใส่อันนี้ตอนตากแดด ไหนร้อนกว่า
ตอนถอดหลังคากับมีหลังคาเวลาตากแดดอันไหนร้อนกว่า
ใส่อันเนี้ย ใส่อันเนี้ยกับไม่ใส่อันเนี้ย
วัดอุณหภูมิในในตู้
แล้วไปตากแดด อันไหนร้อนกว่าเคยลองว่าเคยลองว่า
ถ้าถามว่าร้อนกว่าก็คงต้องถอดอันนี้ค่ะแต่ถามว่าดีกว่าก็คงต้องใส่อันนี้ค่ะเพราะว่า
ดีกว่ายังไง
มันเก็บความร้อนไงคะ
คือมันร้อนกว่าค่ะแต่มันได้แค่ชั้นแรกถ้าใส่อันนี้ได้สองชั้น
เหรอ
ค่ะ
งั้นงั้นงั้นติดพัดลมดูดอากาศจากข้างบนลงข้างล่างไม่ดีกว่าเลย
ยังไงอันบนมัน ร้อนแล้วหมดอยู่แล้ว
ใช่
มันจะไม่ทั่วไงคะถ้าติดพัดลม
แล้วมันดูดลง เออ
เอาเอาไปชุมชนเลย
โอเคแผนส่งเสริมทำไง
อ่ะ
อ่า
ครับ
จะไปส่งเสริมชาวบ้านทำยังไง ไอ้ เป็นเทคนิคได้เยอะเลย
เออต้นทุนกี่บาท
อืม
ห้าพัน
คือต้นทุนไม่รวมค่าช่างนะคะต้นทุนแค่อะไรอย่างนี้ห้าพันบาทค่ะ
แล้วถ้ารวมช่างอ่ะ
ถ้ารวมช่างก็ ไม่เกินหมื่นนะคะ
เท่าไหร่อ่ะ
คือเครื่องนี้พวกหนูทำมาประมาณเก้าพันห้าค่ะ
อ๋อจากนี้โอเค
คือทั้งเครื่องนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสแตนเลสที่เงาขึ้นก็คงจะเพิ่มเป็นหมื่นนิดๆนะคะคือ แล้วก็แผนส่งเสริมชุมชนก็คือเครื่องนี้พวกหนูก็ได้ให้เขาไปทดลองใช้มาแล้วซึ่งเขาก็บอกว่าใช้ได้ดีแต่ว่าทาง
ที่ไหนเอ่ย
อำเภอสันทรายเขาก็มีเครื่องอบแต่ของเขาเป็นไฟฟ้าเขาใช้เวลาเพียงสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีแต่ว่าเขาก็ใช้กำลังไฟค่อนข้างมากเลยค่ะ
แผนส่งเสริมชุมชนนี้นะคะอย่างแรกที่อยากจัดกิจกรรมนะคะก็คือเราอยากประชาสัมพันธ์ค่ะให้คนมาร่วมกันรณรงค์การผลิตข้าวแตนเป็นรูปแบบนี้บ้างค่ะเพราะว่าถ้าแบบเราไปหันไปใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวมันก็ไม่ประหยัดพลังงานด้วยค่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ยค่ะหนึ่งถูกสุขะใช่ไหมคะแล้วก็ สองสามารถใช้ได้เท่ากันของไฟฟ้าเลยอะค่ะ แล้วเราอยากจะให้เขามาทดลองปฏิบัติจริงอะค่ะ ว่ามันจะได้ออกมาในรูปแบบนี้อะค่ะ แล้วทีนี้นะคะเราอยากดันดันข้าวแตนเนี่ยค่ะ ให้เป็นของ โอท็อป คือของชุมชนนั้นเป็นของ โอท็อป อีกครั้งอะค่ะ คือหมายถึงว่าตอนนี้มันเป็น โอท็อป อยู่แล้วใช่ไหมคะ อยากให้ทุกคนหันมา
คือโอท็อปโอท็อปของเขาเป็นโอท็อปแบบก็ยังตากตากแดดธรรมดาอยู่อะค่ะ แต่เราก็อยากเป็นโอท็อปแต่เป็นเครื่องอบ ที่ ลดภาวะโลกร้อนเนี่ยค่ะ ซึ่งมันก็ยังมันดูดึงดึงดูด ความสนใจจากลูกค้าที่มาซื้อมากกว่าค่ะ
อ่า ปกติ เจ้าที่เขาทำอ่ะวันหนึ่งที่เขาทำอ่ะอยู่กี่ มันนับยังไง
กี่กิโลหรือกี่ชิ้นเอาเขา
กิโล
อ๋อเขานับ
นับอะไร
นับเป็นกิโล
เป็นเป็นเป็นลิตรค่ะ เพราะว่าข้าวจากจากที่ไปสอบถามนะคะข้าวหนึ่งลิตรนะคะจะทำข้าวแตนได้ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบชิ้นนะคะ เพราะว่าข้าวมันจะพองไงค่ะ แล้ว ว่า
วันหนึ่งได้เท่าไหร่
พื้นที่ที่ไปศึกษาเขาก็คือขอโทษนะคะคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถามเขาในส่วนนี้ค่ะ แต่ว่าเขาก็ทำ เยอะพอสมควรนะคะ ซึ่งเขาก็ทำเป็นถาดใหญ่ๆค่ะ ซึ่งจะทำเยอะทำน้อยก็แล้วแต่ความถี่ที่เราจะวางอะค่ะ อย่างนี้ถ้าถ้าถี่เยอะก็ได้ปริมาณชิ้นเยอะ
แต่เรา
ถ้าถี่น้อยก็ได้ปริมาณชิ้นน้อย
แต่เราก็วางแผนว่าถ้าสมมติว่าจากการอบรมให้เขาฝึกทำแล้วเราอยากให้เขาสามารถยืมเครื่องเราไปลองใช้ก่อนก่อนที่เขาจะตัดสินใจว่าเขาจะลงทุนไหมมันจะคุ้มค่าไหมแต่ถ้าเราสมมติว่าเขาลงทุนใช่ไหมคะมันก็จะทำใช้ได้นานนะคะ คือเสียเงินครั้งเดียวแต่สามารถยาวนานนะคะ
อ่ะอันนี้จะไปที่กลุ่ม หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่ที่หนึ่งบ้านมอนใช่ไหมคะ
ค่ะสันกำแพง
อ่าฮะที่ที่ตำบลสันกำแพงอำเภอสันกำแพงคราวเนี้ย สิบห้าครัวเรือนนี่เป็นครัวเรือนที่เขา
ตัดไปเลยไหม
ผลิตข้าวแตนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะแต่อาจจะเป็นแค่ขนาดย่อมค่ะยังไม่ถือว่าเป็น
ใช่ไหมคะ อืมอืม
เอส เอ็ม อี ค่ะ
ค่ะ
สิบเอ็ดเลย
อือฮึแล้วคราวเนี้ยพอแผนของน้องก็คือจะไปอธิบายอบรมให้ความรู้หมายความว่าในเรื่องการอบ
ค่ะ คือว่า
อย่างนี้ใช่ไหม
พวกพวกที่ยังไม่เป็น เอส เอ็ม อี เขาก็ยังตากแดดธรรมดาค่ะแต่ว่าพวกที่เป็น
อืมอืม
เอส เอ็ม อี เช่นสันทรายอะค่ะ อันนั้นเขาจะเป็น
อืม
เอส เอ็ม อี ซึ่งเขาก็ใช้เครื่องอบที่ใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวค่ะ
อืมอืมโอเคก็คือเราก็จะไปสาธิตแล้วก็บรรยายให้เขารู้ว่าอ่าวิธีการอบแบบเดิมของเขาเป็นแบบไหนแล้วก็อบแบบเนี้ยมันมันดีขึ้นยังไงใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ที่เราเคยทำการทดลองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพออบรม
ค่ะ
ให้ความรู้เกี่ยวกับอ่าเรื่องพลังการใช้ประโยชน์พลังงานแสงอาทิตย์เสร็จก็จะมีโมเดลหนึ่งชิ้นก็คือชิ้นนี้ ที่จะไปให้เขาทดลองใช้ สิบห้าครัวเรือนหนูจะให้เขาทดลองทั้งสิบห้าครัวเรือนไหม
คืออาจจะเป็นอาจจะเป็นล็อตอะค่ะ คือ
หนูหนูอยากให้คนที่มาอบรมอะค่ะสมัครใจที่เขาจะทำอะค่ะ
เออ
อืม
ตอนหนูลงไปติดตามผลนะคะว่าเขาแบบอยากจะลองใช้เครื่องนี้ไหมถ้าถ้าสามารถอยากจะลองใช้ก็สามารถมาติดต่อพวกหนูได้เลยอะค่ะ
อืมอืม แล้วถ้าเขาไม่สนใจ
เขาไม่สนใจ
เราก็ต้อง entertain ให้เขาสนใจค่ะเรา
เรา
entertain
เรามีฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
ใช้เหอะใช้เหอะอย่างนี้เหรอ
เพราะว่าถ้าสมมติว่า
คิดเพลง
คือทุกอย่างค่ะ ถ้าเราไม่ entertain ถ้าเราไม่ประชาสัมพันธ์เขาก็จะไม่รู้ค่ะ ซึ่งฝ่ายประชาสัมพันธ์เราดีค่ะ
โอเค
หนูเองค่ะ
งั้น ประเด็นคือสิบห้าครัวเรือนที่เข้าไปคุยกับเขาก่อนเนี่ย เราก็จะพูดคุยเป้าของเราต้องการให้เขาทดลองใช้กี่ครัวเรือนทั้งสิบห้าหรือว่า
อยากได้ทางสิบห้าเลยค่ะ
อย่างน้อย อยากได้สิบห้า
แต่ถ้าอย่างน้อยที่สุดก็อยากให้เกินครึ่งนะคะเพราะว่าอยากให้อาชีพนี้กระจายไปสู่คนที่ไม่มีอาชีพและกลายเป็นอาชีพเสริมของชุมชนด้วยอะค่ะ
หรือ เพราะเพราะจากการสอบถามแล้วนะคะ
อ่า
คือเขาพูดได้เลยว่าถ้าหน้าร้อน เขาสามารถทำข้าวแตนเขามีรายได้จากส่วนนี้ แต่เมื่อถึงหน้าฝนหรือหน้าอื่นๆ เขาขาดรายได้จากส่วนนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาตากแดดธรรมดาค่ะ
งั้นกำลังเหมาะเลยเพราะว่าพวกพี่จะประกาศผลวันที่หกใช่ไหมพอหลังวันที่หกปุ๊บช่วงหน้าฝนพอดี เอาลองมาเปรียบเทียบ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ฝนค่ะ
<laughs> คราวนี้ประประประเด็นก็คือว่า เอ่อมันมีตัวเดียวเนาะ สิบห้าครัวเรือน คือ ถ้าให้เขาใช้อ่ะสมมติให้เขา
ถ้าเรา เราได้ห้าหมื่นค่ะ
สมมติเขาเขาเขาไปทดลองอ่ะครัวเรือนละกี่วันอ่ะวันหนึ่งสองวันเหรอหรือว่าให้เขาทดลองครั้งเดียว
คือคือเครื่องเรานี่ใช้ประมาณหกชั่วโมงอะค่ะเราก็อยากให้เขาไปทดลองก่อนนะคะ
อย่างต่ำก็คนละละสองวันค่ะ
ค่ะ
เหรอสองวันพี่ว่ามันยังมันจะได้กี่แบบเอง มันน่าจะสักมันมันเหมือนการทดลองเนาะ
ค่ะ
ถ้าเราจะ confirm ว่ามันได้ประสิทธิภาพจริงมันต้องหลายๆสภาวะปัจจัยหลายๆบางช่วงวันนี้อุณหภูมิความชื้นสัมผัสมันน้อยวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยสมมุติให้เขาห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเรามีเครื่องเดียวมันก็ได้ไม่กี่ครัวเรือน
ไม่ค่ะ
พี่มีระยะเวลาให้สองเดือนในการที่จะเก็บข้อมูลแล้วก็เหมือนกับให้เขาทดลองใช้แล้วก็บอกมาว่า ไอ้วิธีการใหม่ของเราที่ใช้ตู้เนี่ยมันดีกว่าวิธีการตากเดิมๆของเขาไหมเพื่อที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลไปทำแผนส่งเสริมแบบขายต่ออะไรเงี้ย
ครูคะเอ้ยไม่ใช่พี่ค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะคือ
คู่ค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ครัวเรือนนี้เราอยากให้มารวมตัวกันแล้วช่วยกันทำเลยค่ะเพราะหนึ่งเราอยากรันชุมชนไปทั้งชุมชนนะคะคือถ้าได้ก็ไปพร้อมกันเลยอะค่ะ
อ่าได้
ไม่ใช่ว่าไปทีละครัวเรือนอะไรเงี้ยค่ะ
ทีละบ้านทีละบ้านค่ะ
คราวเนี้ยมีอีกสมมติพี่เป็นครัวเรือนแหละแต่พี่ไม่สะดวกมาทำด้วยกันอ่ะเพราะว่าครัวเรือนบ้านเราอ่ะ ไม่อันนี้เป็นเอาไว้ให้น้องเขาคือ มันรวมตัวกันยากไม่งั้นมันจะได้ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> คือชุมชนอ่ะการรวมกลุ่มกันอ่ะถ้าเขารวมกลุ่มกันได้นั่นคือเขาเข้มแข็งมาก แต่ถ้าจะให้เขามาช่วยกันทำอะไรอย่างนึงโดยที่ผลประโยชน์มันไม่ได้เกิดกับเขาโดยตรงอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่ได้ล่ะเขาบอกว่าถ้ามาให้เขารวมช่วยกันปั้นทำแล้วก็มาดูวัดผลเพราะมันต้องวัดผลด้วยนะเก็บข้อมูล